มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสาร
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับหากมีคนส่งข้อความมาบอกว่าการ swab เนี่ยแหย่เข้าไปลึกถึงเพดานจมูกทำให้เนื้อเยื่อผังผืดที่ห่อหุ้มเสียหายส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่าแชร์ข้อมูลนี้ต่อนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะครับโดยศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีการเผยแพร่ข้อมูล swab ลึกถึงเพดานจมูกทำให้เนื้อเยื่อผังผืดเสียหายจากกรมการแพทย์พบว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะครับการ swab เนี่ยเขาจะสอดไม้เข้าไปในจมูกมีโอกาสขึ้นไปถึงตำแหน่งของเส้นประสาทรับกลิ่นได้จริงครับแต่ว่าไม่สามารถสร้างความเสียหายต่อเส้นประสาทมากอย่างที่กังวลและก็ยังไม่พบหลักฐานว่าการ swab ทำให้เส้นประสาทรับกลิ่นเสียหายจนสูญเสียการรับกลิ่นนะครับอย่างไรก็ตามครับการ swab ควรทำให้ถูกวิธีโดยการแหย่เข้าไปตามแนวของพื้นจมูกเพื่อให้เข้าไปยังบริเวณโพรงจมูกซึ่งมีโอกาสเจอเชื้อโรคได้มากและจะไม่โดนตำแหน่งของเส้นประสาทนี้อยู่แล้วแต่ขอให้ระวังกรณีที่คนไข้เคยได้รับการผ่าตัดเกี่ยวกับฐานสมองหรือเคยผ่าตัดซ่อมฐานสมองมาก่อนอาจจะไม่มีกระดูกคอยป้องกันเหมือนกับคนที่ยังไม่เคยผ่าตัดนะครับดังนั้นควรให้แพทย์หูคอจมูกหรือแพทย์ที่ชำนาญเป็นผู้ทำการ swab เองนะครับอย่าไปทำเองเด็ดขาด วันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ